ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่ชอบติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องปากเรื่องท้องที่รัฐบาลหรือองค์กรต่างๆเนี่ยจะช่วยเหลือเรานะคะ ง่ายๆค่ะ แค่เวลาคุณเข้ามาฟังคลิปของ Channel Mommy Tee News นะคะ อยู่ข้างล่างคลิปนะคะ ให้คุณกดติดตาม แล้วที่สำคัญต้องสั่นกระดิ่งนะคะ เพราะจะได้อัปเดตข่าวสารเวลาที่มีข่าวใหม่ๆนะ แค่นั้นง่ายๆ ข่าวสารทุกอย่างก็จะอยู่ในมือถือคุณแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่น้องชาวไทยทุกท่านนะคะ Mommy Tee News มาแล้วนะคะ มาพร้อมกับข่าวดีๆนะคะ มาฝากทุกคนเช่นเคยเลยนะคะ คลิปนี้ค่ะเราจะพูดถึงบัตรคนจน หกสิบสี่ นะคะ หรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั่นเองนะคะะก็มีข่าวลือต่างๆมากมายแหละเออว่ามันจะ เปิดลงทะเบียนตอนไหนเมื่อไหร่ยังไงนะคะ แต่ข่าวที่แน่นอนนะคะที่มีมาฝากแล้วทุกคนนะคะจะต้องรีบมาดูนะคะ ว่าตัวเองเข้าสิทธิ์ไหมนะคะเพราะในการลงทะเบียนบัตรคนจนปี หกสิบสี่ เนี่ยนะคะเขาจะมีการปรับเงื่อนไขใหม่ ไม่ใช่เงื่อนไขเดิมนะคะ ซึ่งคนเก่าก็อาจโดนตัดสิทธิ์ได้นะคะ เราต้องรีบมาเช็คด่วนกันเลยนะนะคะ เข้ามาฟังที่ข่าวกันเลยนะคะ กรณีที่กระทรวงการคลังนะคะ เตรียมเปิดให้มีการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนรอบใหม่นะคะ แม้ว่าขณะนี้นะยังไม่มีการกำหนดระยะเวลาที่ชัดเจน แต่มีรายงานข่าวเปิดเผยมาแล้วว่า การลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ จะมีการปรับเงื่อนไขนะคะ ผู้ที่จะได้รับสิทธิ์ใหม่ ด้วยการพิจารณารายได้เป็นรายครัวเรือนแทนรายได้ส่วนบุคคลต้องมีไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อปีนะคะ ก่อนอื่นนะคะเราต้องมาย้อนกฎ ระเบียบเก่าก่อนนะคะ ระเบียบเก่าของเขาเงื่อนไขเก่าเนี่ยนะคะ ก็คือว่า ต้องมีรายได้เนี่ยมันจะมีอยู่อยู่สองแบบสำหรับคนที่มีรายได้ไม่เกิน สามหมื่น กับคนที่มีรายได้ไม่เกิน หนึ่งแสน นะคะ โดยคนที่มีรายได้ไม่เกิน สามหมื่น เนี่ยเขาก็จะ มีเงินที่เป็นไว้ซื้อสินค้าเนี่ยนะคะ สามร้อย ใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าคนที่เกิน หนึ่งแสน บาทเนี่ยเขาก็จะให้ สองร้อย นะคะ ซึ่งมกราคมกุมภามีนาเนี่ยเขาก็ทางรัฐบาลให้ของขวัญปีใหม่ปรับเพิ่มไปอีกบวกไปอีก ห้าร้อย บาททุกคนนะคะ แต่ทีนี้นะคะสำหรับบัตรคนจนสำหรับปี หกสิบสี่ ในการลงทะเบียนใหม่นะมีการเปิดเผยแล้ว เขาจะไม่เอาเป็นรายบุคคลแล้วนะคะ เพราะเขามองว่าเป็นรายบุคคลเนี่ยบางทีนะคนในบ้านเดียวกัน คนหนึ่งเนี่ยอาจจะมีรายได้ไม่เท่าไม่ถึงก็จริงแต่ว่าคนในบ้านลูกหลาน คนที่ดูแลเงินเขาเยอะเงินเขาถึงบางทีเขาเป็นคนแบบมีอันจะกินด้วยซ้ำไปอะไรอย่างนี้นะคะ เขาก็เลยจะปรับใหม่เพื่ออะไรคะ เพื่อต้องการให้ได้คนที่ไม่มีจริงๆได้คนที่จนจริงๆได้คนที่เขาลำบากจริงๆนะคะไม่ใช่ว่ากระจายไปหมดทั้งที่ความจริงแล้วเนี่ย คนคนนั้นเนี่ยเขามีคนที่ดูแลเขามีลูกมีหลานมีคนในครอบครัวที่มีเงินมีทองอ่ะในการดูแลเขาอยู่แล้วอันนี้เขาก็จะไม่ให้นะคะ ซึ่งในรอบใหม่นี้นะเขาจะพิจารณาเป็นรายครัวเรือนเลยค่ะถ้าหนึ่งครัวเรือนนั้นมีรายได้ไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อปีเขาถึงจะให้บัตรคนจนนี้มานะคะเขาจะให้เป็นครัวเรือนแล้วนะคะ โดยการปรับเงื่อนไขการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่นะคะมีเป้าหมายเพื่อทบทวนสิทธิ์คนที่มีบัตรสวัสดิการอยู่แล้วและคนที่จะเข้ามาสมัครใหม่ด้วยซึ่งอาจจะทำให้ผู้ได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการน้อยลงกว่า สิบสี่จุดหก ล้านคนโดยผู้ที่ถือบัตรอยู่เดิมหากไม่ผ่านเกณฑ์ลงทะเบียนรอบใหม่ก็จะต้องนำบัตรมาคืนคลังนะคะ ไม่ใช่ว่าเคยได้อันเก่าแล้วจะได้ต่อไปเลยไม่ใช่นะคะ กระทรวงการคลังยืนยันว่าการเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่จะไม่กระทบกับสิทธิผู้ถือบัตรเดิมยังได้รับสิทธิ์เติมเงินห้าร้อยบาท ไปจนถึงสิ้นเดือนมีนาคมหกสี่ก็คือมกราคมกุมภามีนาเนี้ยเรายังได้เหมือนเดิมนะคะและไม่เกี่ยวกับมาตรการกระตุ้นกำลังซื้อของผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่รัฐบาลเพิ่มเงินห้าร้อยบาทให้อีกสามเดือนนะคะอันนี้จะไม่เกี่ยวกันได้เท่าไหร่ก็จะได้เท่าเดิมถึงเดือนมีนานะคะจนเขามีการเปิดลงทะเบียนบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหกสี่เมื่อไหร่นะคะ ตอนนั้นนะคะถึงจะมีการปรับกฎเกณฑ์แล้วก็สิทธิประโยชน์ใหม่นะคะ
ถ้าใครนะคะที่อยากฟังข่าวจริงกระชับเข้าใจง่ายแบบนี้นะคะ ง่ายๆค่ะ เพียงแค่กดติดตามและสั่นกระดิ่งนะคะ Channel Mommy Tee News ไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวดีๆแบบนี้ค่ะ